มีหลัก ธรรมะสั้นๆนะที่จะนำ มาฝากกันในช่วงนี้ เป็นหลักธรรมะในการ ปฏิบัตินะที่เราควรจะทำความเข้าใจกันนะ นั่นคือการ ปรับปรุงอินทรีย์ทั้ง5ให้มีกำลังเท่ากัน นะ ตอนนี้คำว่าอินทรีย์ในที่นี้นะหมายถึงคุณธรรมที่เป็นใหญ่เป็นประธานในหน้าที่ต่างๆกัน ตามที่จำเป็นนะสำหรับการปฏิบัติ ในทางจิต พระพุทธองค์จำแนกไว้เป็น5ก็คือ 1. ศรัทธา นะ มีหน้าที่ในทางทำความเชื่อ นะ 2. วิริยะ มีหน้าที่ในทางทำความขมักเขม้น แล้วก็ 3. สติ มีหน้าที่ในทางทำการกำหนด 4. สมาธิ มีหน้าที่ในทางทำความมั่นคง และ 5. ปัญญา มีหน้าที่ในการทำความสอดส่อง นะนี่คืออินทรีย์ทั้ง5นะจะต้องมีการปรับปรุงนะให้มีกำลังเท่าๆกัน ตอนนี้คำว่าปรับปรุงในที่นี้หมายถึงการทำให้เหมาะสม นะ ทำให้เหมาะสมมีความสำคัญอย่างไรมีใจความอย่างไรนะ คือศรัทธา นะต้องพอเหมาะกับ ปัญญา นะ วิริยะ ต้องพอเหมาะกับสมาธิ สมาธิ นะต้องพอเหมาะกับปัญญา และสตินะจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างพอเหมาะพอสม นะในทุกๆที่ในทุกกรณี นะนี่คือสิ่งที่จะต้องปรับปรุง ที่ว่าศรัทธา นะ พอเหมาะกับปัญญานั้น หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าอย่ามีความเชื่อ นะ ให้ล้ำหน้าปัญญา นะเพราะถ้ามีความเชื่อล้ำหน้าปัญญาแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นศรัทธาประเภทญาณวิปยุต ซึ่งเป็นของงมงาย และมันจะให้โทษ นะ ต่อเมื่อความเชื่อเหล่านั้นนะอยู่ในอำนาจของเหตุผล หรือทนต่อการพิสูจน์ได้ นะ ศรัทธานั้นก็จะชื่อว่าศรัทธาประเภทญาณสัมปยุตซึ่งมีประโยชน์มีคุณ นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จะต้องประสงค์ในที่นี้นะ ถึงแม้ปัญญาก็เหมือนกันนะปัญญานั้นถ้าละทิ้งศรัทธาแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นการนะเดาสุ่ม หรือเกิดความฟุ้งซ่าน นะ ดังนั้นจะต้องมีหลักเกณฑ์ที่แน่นอน นะเช่นอะไรเช่นความเชื่อ ศรัทธาความเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นต้นอันนี้ต้องเป็นต้นทุนมาก่อน เรียกว่าปัญญา ในขั้นที่เกิดจากการฟัง นะที่เรียกว่า สุตตมยปัญญา แล้วก็นำเอาสิ่งที่ฟังนั้นมาคิดค้นทบทวนสอบสวนจนกลายเป็นปัญญาที่เกิดจากความ โยนิโสมนสิการหรือความคิด ที่เรียกว่าจินตมยปัญญา แล้วก็นำหลักเกณฑ์เหล่านั้นไปปฏิบัติจนกระทั่งรู้แจ้งในผลอันแท้จริงของมันด้วยตนเอง อันนี้เป็นภาวนามยปัญญา นะเป็นปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติหรือการเจริญภาวนา นะ ส่วนที่ว่า วิริยะ เสมอกันกับสมาธินั้น นะ เปรียบให้เห็นกันง่ายๆก็คือ วิริยะ คือความเล่นไป นะส่วนสมาธิเป็นตัวกำลังที่จะทำให้เล่นไป คือถ้าสิ่งทั้งสองนี้ไม่เสมอกันแล้วเนี่ย ผลจะเกิดขึ้นอย่างไรเนี่ย ก็ลองพิจารณากันดูนะ สมาธิ นะเปรียบเหมือนน้ำหนักของลูกกระสุนปืน นะ ส่วนวิริยะ เหมือนแรงของดินระเบิดนะที่จะส่งลูกกระสุนปืนออกไปเนี่ย คือถ้าสิ่งทั้งสองนี่ไม่สัมพันธ์กันแล้วเนี่ย ผลจะเป็นอย่างไรนะ วิริยะ นะถ้ามากเกินกว่าสมาธิเนี่ย วิริยะนั้นก็จะกวัดแกว่ง จะเป็นวิริยะที่เฉออกไปนอกลู่นอกทางเป็นวิริยะที่ไม่สม่ำเสมอ นะ แต่ถ้าสมาธิ มีมากกว่าวิริยะ นะ ก็จะเกิดความเฉื่อยชานะเกิดความเนิบนาบ เกิดความเกียจคร้านนะถึงกับไม่ก้าวหน้า นะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องประคองจิตให้มีความขมักเขม้นพอสมส่วนกับความมั่นคง นะให้เดินคู่กันไปนะ ส่วนข้อที่ว่าสมาธิต้องเสมอกับปัญญานั้นเป็นอย่างไรนะอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็นไปตามธรรมชาติ นะคือเมื่อบุคคลนั้นเป็นผู้มีปกติสำรวมในการคิดนะหรือการพิจารณาเนี่ย คือทำใจให้หนักแน่นมั่นคงซะก่อนนะแล้วจึงคิดหรือพิจารณาออกไปนะ เขาจะต้องทำปัญหาที่ต้องคิดให้เป็นอารมณ์เฉพาะหน้าไว้ก่อน ทำจิตให้เป็นสมาธิแล้วเนี่ยแล้วน้อมไปสู่ปัญหาเหล่านั้นนะย่อมเกิด ความเห็นแจ้งตามที่เป็นจริงได้ง่ายดายในขณะนั้น นี่คือการสอดส่องอย่างมั่นคง หรือมีความมั่นคงในการสอดส่อง นะ ส่วนที่ว่าอินทรีย์คือสติจำต้องปรารถนาจำต้องมีในทุกกรณีนั้นนะ เป็นเพราะตั้งอยู่ในฐานะนะเหมือนกับผู้จัดการเหมือนเจ้าหน้าที่ที่จะต้องจัด ทำสิ่งเหล่านี้ให้เหมาะสมกันเป็นคู่ๆให้รู้จักทำหน้าที่ของตนอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอนะตั้งแต่ต้นจนปลาย เนี่ย ทำให้ศรัทธารู้จัก เลือกเชื่อหรือทำให้ศรัทธารู้จัก เกี่ยวข้องกับปัญญานะหรือควบคุมศรัทธาและปัญญา ให้อยู่ในร่องในรอยซึ่งกันและกัน นะ ดังนี้เป็นตัวอย่างนะ สรุปความก็คือ ให้สติเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้ง หรือควบคุมสิ่งต่างๆนะโดยเฉพาะอินทรีย์ทั้ง4ให้เป็นไปอย่างถูกต้องมั่นคงและสม่ำเสมอนะซึ่งเรียกว่าสมบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทนะ เมื่อสิ่งที่เรียกว่าอินทรีย์ได้ทำหน้าที่ของตนอย่างเหมาะสมแล้วเนี่ยจิตย่อมอยู่ในสภาพที่มั่นคง และมี กัมมนีภาวะคือความคล่องแคล่วว่องไวในหน้าที่โดยตรงของตน จึงสามารถทำงานละเอียดได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่เรียกว่าการปรับอินทรีย์ให้เข้ากันนะ ความมุ่งหมายอยู่ที่การใช้เครื่องมือให้สัมพันธ์กันเป็นอย่างดี นะนี่คือธรรมะที่มีประโยชน์ในการปฏิบัติ ได้นำมาฝากกันในช่วงนี้นะและขอให้ติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไปนะและที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ